ในคืนที่ดอกไม้ไฟหลากสีสัน แต่งแต้มท้องฟ้ายามค่ำคืน เพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ ในขณะเดียวกัน มุมหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในเมืองกำลังเกิดเหตุการณ์ที่แสนโหดร้ายขึ้น คนขับรถรับจ้างและครูถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส ร่างของพวกเขาถูกพบหลายวันหลังจากเกิดเหตุ การฆาตกรรมเหยื่อสองรายนี้ สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วสังคมสิงคโปร์ สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ วันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในคดีฆาตกรรมเหยื่อสองรายที่โจษจันที่สุดของสิงคโปร์ หลังจากเกิดเหตุการณ์ ตำรวจได้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เมื่อการสอบสวนดำเนินไป ทุกอย่างกลับซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงหลายครั้ง คนร้ายที่แท้จริงคือใครกันแน่ เรามาย้อนกลับไปในปี 2002 เพื่อทบทวนเหตุการณ์การฆาตกรรมเหยื่อทั้งสองรายที่โหดร้ายนี้กันค่ะ สิงคโปร์ตั้งอยู่บริเวณปลายสุดทางใต้ของคาบสมุทรมาลายู ใกล้กับช่องแคบมะละกาและช่องแคบสิงคโปร์ ทำเลที่ตั้งที่เป็นเอกลักษณ์นี้ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางการบิน และการขนส่งทางทะเลที่สำคัญของโลก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สิงคโปร์ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว และมี GDP ต่อหัวสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และทรัพยากรที่ดินที่จำกัดทำให้สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีมูลค่าที่ดินสูงมาก และเรื่องราวที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็เกิดขึ้นที่นี่ วันที่ 8 มกราคม ปี 2002 เป็นวันอังคารธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ที่อาคาร Orchard Towers ซึ่งเป็นอาคารที่มีชื่อเสียงของสิงคโปร์ บนลานจอดรถชั้น 7 เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโมฮัมเหม็ด ยาคูบกำลังตรวจตราพื้นที่ตามปกติ เมื่อเขาเดินไปถึงรถยนต์สีเงินคันหนึ่ง กลิ่นเหม็นรุนแรงก็ลอยออกมาจากภายในรถทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาทันที เป็นกลิ่นที่น่าขยะแขยง และมันไม่เหมือนกับกลิ่นเนื้อสัตว์ที่เน่าเปื่อยเลย ยาคูบนึกถึงวิธีการซ่อนศพในภาพยนตร์สืบสวนอยู่ในหัว เขารู้สึกตกใจ และไม่กล้าที่จะตรวจสอบเพิ่มเติม จึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจทันที หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งข่าว ก็รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ พวกเขาล้อมรถยนต์คันดังกล่าว โดยตำรวจหลายคนปิดปากปิดจมูก และเปิดประตูรถอย่างระมัดระวัง แม้จะเตรียมใจไว้แล้ว แต่สภาพภายในรถก็ทำให้ทุกคนหวาดกลัวอยู่ดี พบว่าเบาะหลังของรถถูกถอดออก และแทนที่ด้วยกล่องหวาย ที่เมื่อเปิดดู ก็พบว่ามีร่างของผู้ชาย ที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ และเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว โดยมีหนอนและแมลงไต่อยู่ทั่วร่าง ยังไม่จบแค่นี้ เมื่อเปิดกระโปรงท้ายรถ ก็พบร่างของผู้หญิง ซึ่งเธอถูกห่อด้วยผ้า และมัดด้วยลวดอย่างแน่นหนา เธอใส่แค่เสื้อสายเดี่ยว ศีรษะถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกสองชั้น และคอถูกพันด้วยเนคไทหลายชั้น กลิ่นเหม็นลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ นี่เป็นฆาตกรรมที่มีเหยื่อสองรายที่โหดร้ายอย่างชัดเจน จากการตรวจสอบของนิติเวช สาเหตุการเสียชีวิตของชายคนนั้น คือกระดูกคอหัก และทำให้ขาดอากาศหายใจ โดยเขาถูกทำร้ายอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิต ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิง คือการขาดอากาศหายใจจากการถูกรัดคอ ร่างของเธอมีรอยฟกช้ำน้อยกว่า ส่วนที่ศีรษะมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่อยู่ จากสิ่งของส่วนตัวและเอกสารในกล่อง ตำรวจสามารถระบุตัวตนของชายคนนั้นได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นชาวสิงคโปร์วัย 46 ปี ชื่อว่าโคหน่ายกวน เป็นพ่อของลูก3คน แม้เขาจะมีภรรยา แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แย่มาก พวกเขาแยกกันอยู่มาระยะหนึ่งแล้ว ส่วนตัวตนของผู้หญิงที่พบในท้ายรถยังคงเป็นปริศนา จนกระทั่ง 10 เดือนหลังจากเกิดเหตุ เธอถูกยืนยันตัวตนว่าคือซูซี่หลาน คุณครูวัย 29 ปี เธอมาสอนที่สิงคโปร์ในเดือนตุลาคม ปี 2001 เธอแต่งงานแล้ว และมีลูกชายฝาแฝดอายุ 8 ขวบอยู่ที่จีน ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติ อาชีพ หรืออายุ คนสองคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย ทำไมถึงถูกทำร้าย และถูกทิ้งไว้ในรถคันเดียวกัน ไม่นานหลังจากเกิดเหตุ ข่าวว่ามีร่างสองร่างถูกพบในลานจอดรถ ก็แพร่กระจายออกไป ผู้คนต่างพูดคุยและคาดเดากันไปต่างๆ นานา ทำให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ผู้คน สิงคโปร์จึงส่งกำลังตำรวจจำนวนมาก เข้าร่วมการสอบสวน เพื่อเร่งจับตัวคนร้ายโดยเร็วที่สุด เมื่อการสอบสวนดำเนินไป บุคคลหนึ่งที่ตำรวจสนใจในทันที ก็คือชาวอังกฤษ ชื่อไมเคิลแมคเคร ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่า เมื่อ 4 วันก่อน เขาได้นำรถมาจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถ ตามข้อมูล ไมเคิลเป็นคนที่มีประวัติน่าสนใจมาก ครั้งแรกที่เขาได้พบกับผู้เสียชีวิตนายกวน ก็ถูกคอกันดี และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา ตามหลักแล้ว เพื่อนพ้องที่ดีแบบนี้ ไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฆาตกรรมที่น่าตกใจนี้ แต่เขากลับเป็นผู้ต้องสงสัยหลักที่สุดในขณะนี้ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ผิดปกติ ตำรวจจึงตัดสินใจสืบสวนไมเคิลอย่างละเอียด แต่ก่อนที่จะเล่าถึงการสืบสวนนี้ เรามารู้จักกับบุคคลสำคัญคนนี้กันก่อน เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวต่อไปได้ดีขึ้น ไมเคิลแมคเครเกิดเมื่อปี 1958 ในประเทศอังกฤษ ถึงเขาจะเป็นคนฉลาดและสมองดีตั้งแต่เด็ก แต่กลับไม่ค่อยสนใจในการเรียน เขาเป็นเด็กมีปัญหาในสายตาของครูและพ่อแม่ เขาออกจากโรงเรียนก่อนที่จะจบชั้นมัธยมศึกษา หลังจากออกจากโรงเรียน ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน ต่างพูดกันว่าเขาคงไม่มีอนาคต และคงจะล้มเหลวในชีวิต แต่ในปี 1980 เมื่อเขาอายุได้ 22 ปี ในเวลาเพียง 9 เดือน เขาก็ทำกำไรให้กับบริษัทการเงินแห่งหนึ่งถึง 1.2 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 55.87 ล้านบาท ทำให้เขาได้รับการยกย่องจากสื่อว่าเป็นเศรษฐีแห่งนอตติงแฮม หลังจากที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ เขาก็โด่งดังในวงการการเงินต่อไปอีกหลายปี เป็นตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่กี่ปีหลังจากนั้น เขาเลือกที่จะออกจากอังกฤษ และย้ายไปพัฒนาธุรกิจที่สิงคโปร์ โดยพรสวรรค์ทางธุรกิจ เขาสามารถสร้างธุรกิจให้เติบโตได้เป็นอย่างดี และยังได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า Expat Survival Kit ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดี และได้รับการยกย่องในวงการธุรกิจ นอกจากความสามารถทางธุรกิจแล้ว ไมเคิลยังมีสุขภาพที่แข็งแรง และรักการชกมวยมาก แม้จะเป็นเพียงนักมวยสมัครเล่น แต่การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้เขามีร่างกายที่แข็งแกร่ง และมีบุคลิกที่โดดเด่น ผู้ชายที่มีเสน่ห์แบบนี้ ย่อมเป็นที่จับตามองของใครหลายๆ คน ในช่วงยุค 90 ขณะที่ไมเคิลทำงานเป็นที่ปรึกษาทางการเงินในสิงคโปร์ เขาได้พบกับสาวออสเตรเลีย ชื่อบรูเนต้า สต็อกโก ทั้งสองคนตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบ และได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กันอย่างรวดเร็ว พวกเขามีลูกที่น่ารัก 4 คน โดยครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างสงบและมีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างกลับเปลี่ยนแปลงไป ไมเคิลมีอพาร์ตเมนต์หรูพร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่บัลมอรัลพาร์คในสิงคโปร์ เขาชอบจัดปาร์ตี้ที่สระว่ายน้ำและมีคนมาร่วมสนุกจนถึงดึกดื่นอยู่บ่อยๆ ซึ่งสร้างความรำคาญให้กับผู้อยู่อาศัยในละแวกนั้นมาก เพื่อนบ้านมักจะมาร้องเรียนกับสต็อกโกภรรยาของเขา และสิ่งที่ภรรยาทนไม่ไหวก็คือ ปาร์ตี้ที่สระว่ายน้ำมักมีสาวสวยสุดเซ็กซี่มาร่วมงาน ไมเคิลมัวหลงใหลอยู่กับพวกเธอทุกวัน โดยไม่สนใจความรู้สึกของภรรยาเลย ความไม่พอใจของสต็อกโกที่มีต่อสามี จึงทวีความรุนแรงขึ้น จนในที่สุดเธอทนต่อไปไม่ไหว และพาลูกกลับออสเตรเลียบ้านเกิดของเธอ เมื่อภรรยาไม่อยู่ ไมเคิลก็ยิ่งไม่มีความยับยั้งชั่งใจ เขาใช้ชีวิตอย่างเสรี และสนุกสนานกับสาวๆทุกวัน การพบกันของเขากับนายกวน ก็มาจากความบังเอิญเท่านั้น นายกวนเคยเป็นเจ้าของบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ มีรายได้ที่ดีมากจนเคยซื้อรถยนต์ถึง 4 คันไว้สลับกันขับ แต่ในปี 1989 บริษัทของเขาได้ล้มละลายลง และเพื่อหาเลี้ยงชีพ เขาต้องไปทำงานกับบริษัทอาหารสัตว์เลี้ยง จากที่เคยเป็นเจ้าของบริษัทต้องกลายมาเป็นลูกจ้าง ซึ่งนายกวนรู้สึกไม่พอใจมาก ในปี 1992 เขาลองเริ่มต้นธุรกิจอีกครั้ง แต่ก็ล้มเหลวอีก คราวนี้เขาไม่เพียงแต่สูญเสียเงินเก็บทั้งหมด แต่ยังเป็นหนี้ถึง 18,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ 480,000 บาทอีกด้วย ในปี 1997 บริษัทแท็กซี่ที่ใช้รถ Mercedes E250 เปิดรับสมัครคนขับรถ นายกวนซึ่งมีฝีมือในการขับรถที่ยอดเยี่ยม ได้โดดเด่นขึ้นมาจากผู้สมัครอีก 50 คน และได้รับการแต่งตั้งเป็นคนขับรถ Mercedes อย่างเป็นทางการ เขามีทักษะการขับรถที่ยอดเยี่ยม ทั้งนิสัยและบริการก็ดี จนได้รับคำชมมากมาย และได้รับรางวัลจากบริษัทด้วย จากนั้นไมเคิลก็ได้รู้จักกับนายกวน โดยการใช้บริการรถแท็กซี่ที่นายกวนขับครั้งหนึ่ง หลังจากที่ไมเคิลได้ขึ้นรถของนายกวนเพียงครั้งเดียว เขาก็ชื่นชอบในตัวนายกวนมาก โดยเฉพาะทักษะการขับรถและการพูดคุยของเขา หลังจากที่ได้รู้จักกันประมาณครึ่งปี ไมเคิลก็ได้จ้างนายกวนเป็นคนขับรถส่วนตัว เขาปฏิบัติต่อนายกวนอย่างดี โดยจ่ายค่าจ้างสูง พร้อมโบนัสเดือนละ 20,000 บาท และถึงกับมอบรถหรูมูลค่าหลายล้านเป็นของขวัญให้กับเขาด้วย ความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ดูเหมือนจะเป็นแค่เจ้านายกับลูกจ้าง แต่ที่จริงแล้วสนิทสนมกันมาก ในปี 2001 หลังจากที่นายกวนแยกกันอยู่กับภรรยา เขาก็ได้รู้จักกับซูซี่ ครูชาวจีน และในปีเดียวกันนั้น ไมเคิลเองก็ได้เริ่มต้นตามหาความรักเช่นกัน เขาได้รู้จักกับออดรี อองเป่ยหลิง พนักงานเสิร์ฟในบาร์ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้มั่นหมายและย้ายมาอยู่ด้วยกัน และรอที่จะได้แต่งงานใหม่ เมื่อไมเคิลรู้ว่าเพื่อนสนิทของเขาก็พบรักเช่นกัน เขาจึงเชิญคู่ของนายกวนมาอยู่ด้วยกัน ทำให้ทั้งสี่คนได้มาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูที่มีสระว่ายน้ำ ดื่มเหล้า พูดคุย และจัดปาร์ตี้ด้วยกันทุกวัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พวกเขาอาจจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานแบบนี้ต่อไป แต่ความจริงคือ มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเกิดขึ้น โดยนายกวนและซูซี่ได้เสียชีวิตลง และไมเคิลกับเป่ยหลิงก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ตำรวจแบ่งออกเป็นสองทีม ทีมหนึ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ของไมเคิลเพื่อตามหาเขา ส่วนอีกทีมไปสอบถามญาติและเพื่อนของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงอพาร์ตเมนต์ พบว่าภายในห้องไม่มีใครอยู่เลย ห้องก็รกเละเทะ เหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่เลย ขณะที่ทุกคนยังไม่มีความคืบหน้า ทีมตำรวจอีกทีมกลับได้นำข่าวสำคัญกลับมา ที่แท้ ไมเคิลได้พาแฟนสาวไปเที่ยวลอนดอนตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมแล้ว และในช่วงนี้คงจะยังไม่กลับมา แต่การเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเวลานี้ เป็นการหลบหนีความผิดหรือเปล่า ตำรวจจึงเพิ่มความเข้มงวดในการสอบสวนเพื่อนและญาติของไมเคิลเพื่อสืบหาว่าเขามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยก่อนออกเดินทางหรือไม่ การปรากฏตัวของพยานสองคนจะทำให้คดีนี้มีความคืบหน้าอย่างมาก คุณเจมมาได้ให้การกับตำรวจว่าไมเคิลเป็นคนทำร้ายนายกวน ตอนนั้นเขายังเรียกให้ฉันไปช่วยอยู่เลย คำพูดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนต่างตกใจ เมื่อสอบถามอย่างละเอียด เรื่องราวก็ค่อยๆถูกปะติดปะต่อ ที่แท้เจมมาเคยเป็นเลขาส่วนตัวของไมเคิลและยังเป็นเพื่อนสนิทของเป่ยหลิงด้วย เจมมาเองก็เป็นคนที่แนะนำให้ทั้งสองคนได้รู้จักและคบหากัน ตามคำให้การของเธอ เหตุการณ์เป็นไปดังนี้ วันที่ 3 มกราคม เวลา 18 นาฬิกา เป่ยหลิงโทรหาฉันด้วยความตื่นเต้น และบอกให้ฉันรีบไปที่บ้านของเธอเพื่อช่วยจัดการกับเรื่องยุ่งยากบางอย่าง เมื่อฉันพาลูกสองคนไปถึงอพาร์ตเมนต์ ก็เห็นนายกวนนอนอยู่บนพื้นห้องนั่งเล่น ใบหน้าซีดเผือดและเสียชีวิตแล้ว แต่ซูซี่ยังมีชีวิตอยู่ เธอถูกขังอยู่ในห้องนอน ไมเคิลก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาขู่ฉันไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร และบังคับให้ฉันช่วยจัดการกับศพ ตอนที่ฉันอยู่ในห้องเพื่อช่วยทำความสะอาดที่เกิดเหตุ เป่ยหลิงก็พาลูกๆไปว่ายน้ำที่สระ เวลา 21 นาฬิกา ฉันพาลูกๆกลับบ้านก่อน แล้วกลับมาอีกครั้งตอนเที่ยงคืน พบว่าซูซี่ถูกคลุมหัวด้วยถุงพลาสติกสองชั้น และคอถูกพันด้วยเนคไทจนเป็นสีม่วงและเสียชีวิตแล้ว ไมเคิลใช้ผ้าห่มและผ้าปูที่นอนห่อร่างของเธอ จากนั้นก็ใช้ลวดมัด เราตกลงกันว่าจะนำศพไปทิ้งทะเล จึงใส่ร่างลงในกล่อง และใส่ดัมเบลเข้าไปเพื่อให้จมน้ำ วันที่ 4 มกราคม เวลา 4 นาฬิกา เมืองเงียบสงัด เราใช้โอกาสในความมืดนำร่างของทั้งสองลงมาที่ชั้นล่าง และใส่เข้าไปในรถ จากนั้นก็ขับรถไปยังชายทะเล เราใช้เวลาหลายชั่วโมงในการหาจุดที่จะทิ้งร่างตามแนวชายฝั่ง แต่ก็ยังไม่พบที่ที่เหมาะสม โดยท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มมาเที่ยวชายทะเลมากขึ้น เห็นได้ชัดว่าทิ้งร่างตอนนี้ไม่ได้แล้ว เวลา 10 นาฬิกา ฉันก็ออกไปก่อน หลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีก พยานอีกคนหนึ่งคือออกัสติน ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยคำให้การของเขา คือวันที่ 4 มกราคม ในตอนเที่ยง ไมเคิลมาหาผม และขอซื้อกรดกำมะถันเข้มข้นเพื่อใช้ในการละลายศพ แต่ผมไม่สามารถหากรดกำมะถันเข้มข้นในปริมาณที่เพียงพอได้ จึงนำสารฟอกขาว ถุงมือยาง ฟองน้ำ และสีทาบ้าน มาที่อพาร์ตเมนต์เพื่อช่วยทำความสะอาดคราบสีแดงบนผนังและพื้น พยานทั้งสองคนนี้ถูกไมเคิลข่มขู่ จึงไม่กล้าแจ้งตำรวจหลังเกิดเหตุ จนกระทั่งตำรวจมาสอบถาม พวกเขาจึงกล้าเปิดเผยเรื่องทั้งหมด เมื่อได้รับคำยืนยันจากพยานทั้งสองคนแล้ว ตำรวจจึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของอพาร์ตเมนต์และบนถนนใกล้เคียง พบว่าพฤติกรรมของไมเคิลกับเปยหลิง ตรงกับที่พยานให้การไว้ทุกประการ คดีนี้จึงกระจ่างชัดเจน แต่ทว่าพวกเขาได้หลบหนีไปแล้ว ตำรวจสิงคโปร์จึงต้องออกหมายจับผ่านทางตำรวจสากล โดยหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากนานาชาติ ในการจับกุมพวกเขามาลงโทษตามกฎหมาย ในระหว่างการไล่ล่าที่ยาวนานนี้ คดีอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็ได้กระตุ้นความสนใจของผู้คนทั่วทั้งสิงคโปร์ 5 เดือนต่อมา ไมเคิลกับเป่ยหลิงก็ถูกจับกุมโดยรัฐบาลท้องถิ่นในเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย จากการสืบสวนพบว่าหลังจากหลบหนีไปลอนดอนได้ระยะหนึ่ง พวกเขาก็มาซ่อนตัวที่บ้านของภรรยาไมเคิลที่ชื่อสต็อกโกในออสเตรเลีย ลองนึกภาพดูสิคะ ว่ามันน่าอึดอัดแค่ไหน ที่ไมเคิลพาแฟนสาวมาซ่อนตัวที่บ้านของภรรยา ซึ่งทำให้สต็อกโกโกรธมาก ในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเธอกล่าวว่า ตอนที่ไมเคิลพาผู้หญิงคนนั้นมายืนอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันก็รู้ทันทีว่า ฉันกับเขาจบกันแล้วจริงๆ แม้เธอจะเกลียดไมเคิลมาก แต่เธอก็ยังเลือกที่จะปกป้องสามีของเธอ เธอกล่าวว่า คนทำธุรกิจที่มีความสามารถย่อมไม่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่คนฉลาดจะทำ และไมเคิลก็ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม เขาเป็นคนที่ดี แต่คำพูดของเธอไม่อาจหักล้างความจริงที่ปรากฏได้ นอกจากนี้ เป่ยหลิงยังทนต่อแรงกดดันไม่ไหว และยอมรับความผิดก่อนวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2002 เป่ยหลิงถูกส่งตัวกลับสิงคโปร์ ในศาลเธอยอมรับสารภาพ และเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนนั้น วันที่ 2 มกราคม ปี 2002 หลังจากวันขึ้นปีใหม่ ไมเคิล เป่ยหลิง นายกวนและซูซี่ จัดปาร์ตี้ที่อพาร์ตเมนต์และดื่มแชมเปญเพื่อฉลองปีใหม่ ทุกคนดื่มกันจนเมามาย หน่ายกวนเพิ่งได้รับโบนัสสิ้นปี จึงรู้สึกดีใจและทะนงตัวขึ้นมา เขาถึงกับถ่มน้ำลายใส่เป่ยหลิง และด่าว่าเธอว่าไร้ค่า เป็นผู้หญิงสำส่อน ไมเคิลซึ่งเป็นแฟนก็ไม่พอใจที่คนรักของเขาถูกด่าว่า เขาเตือนหน่ายกวนให้พูดจาดีๆ แต่หน่ายกวนซึ่งเมาอยู่ก็ไม่สนใจ และด่าทอต่อไปด้วยคำที่หยาบคายยิ่งขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้ไมเคิลโกรธมาก เขาผลักหน่ายกวนไปติดผนัง แล้วต่อยเข้าที่หน้าอย่างแรง หน่ายกวนที่ถูกต่อยก็เดือดขึ้นมาทันที เขาตะโกนว่า แกเป็นใครถึงกล้าตีฉัน พ่อแม่ฉันยังไม่เคยตีฉันเลย และเขาก็หยิบเอาเก้าอี้ขึ้นมาฟาดไมเคิล เขายังทุบแจกันข้างๆ แล้วถือเศษแจกันชี้ไปที่หน้าของไมเคิล ด้วยท่าทางที่เหมือนกับว่า วันนี้ต้องมีใครสักคนตาย ไม่ฉันก็นาย ไมเคิลไม่กลัวสถานการณ์นี้ เพราะเขาฝึกมาแล้ว เขาเรียนรู้ทั้งการชกมวยและเทควันโด เขาใช้เท้าเตะนายกวนจนล้มลงอย่างง่ายดาย จากนั้นเขาใช้วิธีการต่อสู้แบบนักมวยอาชีพ โดยการล็อกคอนายกวนด้วยแขน และต่อยหน้าซ้ำๆ นายกวนเป็นคนธรรมดา ไม่สามารถทนกับการโจมตีนี้ได้ ผลคือกระดูกคอของเขาหัก และเสียชีวิตในวัย 46 ปี แต่ทุกคนที่อยู่ที่นั่นคิดว่าเขาแค่สลบไป ในตอนนั้น ซูซี่พยายามใช้ของมีคมข่มขู่ไมเคิลให้หยุด แต่เธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สูสีกับไมเคิลเลย เขาแค่เผลอสะบัดหมัดไปที่เธอ เธอก็ล้มลงแล้ว ตามคำให้การของเป่ยหลิง เธอกำลังเมา และพยายามห้ามการต่อสู้ แต่ทำไม่สำเร็จ ภายใต้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้เธอหมดสติไปอย่างรวดเร็ว เวลาตี 4:30ไมเคิลฟื้นคืนสติจากการเมา และพบว่าเพื่อนสนิทของเขานอนอยู่บนพื้น เขาจึงพยายามจะพยุงเพื่อนขึ้นมา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่านายกวนตัวเย็นเฉียบ ขาเป็นสีม่วง หน้าซีดเผือด และไม่มีลมหายใจแล้ว ไมเคิลจึงพยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาปลุกเป่ยหลิงขึ้นมา และทั้งสองคนได้พยายามทำ CPR ให้นายกวน แต่ก็สายไปแล้ว ไมเคิลที่รู้ตัวว่ามีคนตาย ไม่คิดจะแจ้งตำรวจ แต่รีบขังซูซี่ไว้ในห้องนอน เพื่อบังคับให้เธอบอกที่ซ่อนเงินของนายกวน ถึงเขาจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ใครๆก็อยากได้เงินเพิ่มทั้งนั้น เมื่อซูซี่ไม่ยอมบอก ไมเคิลที่โกรธจัดก็เตะเข้าที่ศีรษะของเธออย่างแรง จนเธอสลบไป ในคืนวันที่ 3 มกราคม ไมเคิลที่โหดเหี้ยม ตัดสินใจจะกำจัดซูซี่ ซึ่งเป็นพยานปากสำคัญ เขาสวมถุงพลาสติกสองใบที่ศีรษะของเธอ และใช้เนคไทรัดคอเธอจนแน่น ทำให้ซูซี่เสียชีวิตในขณะที่เธอพยายามดิ้นรนอย่างทรมาน จากนั้นก็มีการวางแผนทิ้งร่างในทะเล และการใช้กรดละลายร่าง แต่เมื่อหาที่ทิ้งไม่สำเร็จ และมีกรดไม่พอ ไมเคิลจึงตัดสินใจนำร่างไว้ในรถ และจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถชั้น 7 ของอาคารออร์เชอร์ทาวเวอร์ส แม้การจะถูกค้นพบเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็คงต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็ได้หลบหนีออกจากสิงคโปร์แล้ว โดยวันที่ 5 มกราคม ทั้งสองคนได้ขึ้นเครื่องบินไปลอนดอนเรียบร้อยแล้ว หลังจากเป่ยหลิงเล่าถึงกระบวนการเกิดเหตุการณ์ โดยเธอยอมรับผิดข้อหาทำลายหลักฐาน เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2003 เธอถูกตัดสินจำคุก 12 ปี ในข้อหาทำลายหลักฐานสองกระทง ทนายความของเธอได้ขอความเมตตาจากศาล โดยอ้างว่าเป่ยหลิงยอมรับผิดและให้ความร่วมมือในการสอบสวน พร้อมให้รายละเอียดหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการส่งตัวและการจับกุมไมเคิล แต่ผู้พิพากษาไม่รับฟังคำขอลดโทษ และกล่าวว่าเป่ยหลิงไม่มีความสำนึกผิดใดๆ การที่เธอให้ความร่วมมือในการสอบสวน ก็เพื่อบรรเทาโทษของตัวเอง หลังเกิดเหตุเธอไม่ได้แจ้งความกับตำรวจทันที แต่กลับเลือกที่จะหลบหนี การกระทำของเธอนอกจากจะน่าละอายแล้ว ยังโหดร้ายมากอีกด้วย สมควรได้รับการลงโทษขั้นรุนแรง ชะตากรรมของเป่ยหลิงถูกตัดสินไปแล้ว แต่สถานการณ์ของไมเคิลจะเป็นยังไงบ้าง แม้พวกเขาทั้งคู่จะถูกจับกุมพร้อมกัน แต่ไมเคิลไม่ได้ถูกส่งตัวกลับสิงคโปร์ เขาถูกควบคุมตัวในเรือนจำความปลอดภัยสูงสุดในออสเตรเลีย เนื่องจากเขาถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม การส่งตัวกลับสิงคโปร์อาจทำให้เขาถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ตั้งแต่ปี 1985 ออสเตรเลียได้ยกเลิกโทษประหารชีวิต และโดยปกติจะไม่ส่งตัวอาชญากรไปยังประเทศที่อาจถูกตัดสินประหารชีวิต เว้นแต่จะได้รับการรับรองจากประเทศนั้นว่าจะไม่ตัดสินประหารชีวิต ดังนั้นสิงคโปร์จึงให้คำมั่นสัญญากับออสเตรเลียว่าจะไม่ตัดสินประหารชีวิตไมเคิล จึงได้รับการอนุมัติให้ส่งตัวเขากลับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2002 อย่างไรก็ตาม ไมเคิลไม่ยอมรับชะตากรรมของตนเอง ในช่วงเวลา 3 ปีหลังจากได้รับอนุมัติให้ส่งตัวกลับประเทศ เขาได้ยื่นอุทธรณ์ปฏิเสธการส่งตัวกลับถึง 3 ครั้งด้วยเหตุผลต่างๆ แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลว เมื่อการอุทธรณ์ครั้งที่ 4 และเป็นครั้งสุดท้าย ถูกศาลสูงสุดของออสเตรเลียปฏิเสธ ไมเคิลก็รู้สึกสิ้นหวัง ตำรวจออสเตรเลียต้องให้เขาสวมชุดป้องกันพิเศษนาน 2 สัปดาห์ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาคิดสั้นขณะอยู่ในประเทศออสเตรเลีย วันที่ 17 กันยายน ปี 2005 ไมเคิลขึ้นเที่ยวบิน SQ228 ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ อาชญากรที่โหดเหี้ยมคนนี้กำลังจะได้รับการพิจารณาคดีอย่างยุติธรรม ต่อมาในเวลา 21:30 น.เขาเดินทางถึงสิงคโปร์ ในระหว่างการเดินทางนานถึง 7 ชั่วโมง เขาถูกใส่กุญแจมือ และถูกจับตามองโดยตำรวจตลอดเวลา วันที่ 25 มิถุนายน ปี 2006 ศาลสูงสิงคโปร์จัดการพิจารณาคดี 2 ครั้ง ในศาล เมื่อเผชิญกับพยานและหลักฐานที่แน่นหนา ไมเคิลวัย 48 ปี ตระหนักดีว่าเขาหนีไม่พ้นแล้ว จึงยอมรับว่าเขาเป็นคนทำร้ายนายกัวและซูซี่ จากรายละเอียดที่ตำรวจมีทำให้ข้อหาฆาตกรรมของเขาถูกลดลงเป็นการทำร้ายร่างกายโดยประมาท ดังนั้นเขาจึงไม่ถูกตัดสินประหารชีวิต วันที่ 29 มิถุนายน ไมเคิลถูกตัดสินจำคุก 20 ปี ในข้อหาทำร้ายร่างกายโดยประมาท 2 กระทง และเพิ่มโทษอีก 4 ปี ในข้อหาซ่อนเร้นศพ และทำลายหลักฐาน รวมเป็นต้องจำคุก 24 ปี สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้พิพากษาตัดสินไม่ให้นับรวมเวลาที่เขาถูกคุมขังในออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งของโทษ นั่นหมายความว่าไมเคิลต้องเสียเวลาในคุกออสเตรเลีย 3 ปีโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งหากเขากลับมาสิงคโปร์และมอบตัวตั้งแต่แรกก็คงจะดีกว่า แต่ถึงยังไง โทษจำคุก 24 ปีสำหรับการฆ่าชีวิตของคนสองคน ก็ยังถือว่าเบามาก แม้จะรวมเวลา 3 ปีที่ถูกคุมขังในออสเตรเลียก็ตาม ทำให้ประชาชนชาวสิงคโปร์หลายคนไม่พอใจ พวกเขารู้สึกว่าโทษที่ไมเคิลได้รับนั้นเบาเกินไป แต่ตัวไมเคิลเองกลับคิดว่า โทษที่เขาได้รับนั้นหนักเกินไป เขายื่นอุทธรณ์ขอให้ลดโทษ โดยอ้างว่าเขามักสำนึกผิดภายในใจอยู่เสมอ ตั้งแต่รู้จักกับหน่ายกวน ในปี 1998 พวกเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกัน ในวันที่เกิดเหตุ หน่ายกวนเป็นคนที่ดูถูกเป่ยหลิงก่อน เขาเมาและทนไม่ไหวจึงลงมือทำร้าย และก่อนการต่อสู้ เขายังเสพสารเสพติดเข้าไปอีกด้วย ด้วยอิทธิพลของแอลกอฮอล์และสารเสพติด เขาไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ ทนายของไมเคิลยังแถลงว่า การเสียชีวิตของนายกวนนั้น เกิดจากการป้องกันตัวของไมเคิล ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเขาพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขายังพยายามทำ CPR เพื่อช่วยชีวิตแล้ว ดังนั้นทนายจึงเสนอให้รวมโทษจำคุกของการทำร้ายร่างกายโดยประมาท2กระทง เป็น1กระทงแทน สำหรับคำแถลงของทนาย ผู้พิพากษาได้ถามว่า มีคนสองคนที่เสียชีวิต แต่จำเลยต้องรับโทษเพียงครั้งเดียว หากเป็นเพื่อนสนิทของคุณ หรือพี่น้องของคุณ ใกล้จะเสียชีวิต คุณจะทำยังไงหากคุณอยู่ในฐานะของไมเคิล ทนายตอบว่า ผมจะเรียกรถพยาบาล ผู้พิพากษาจึงตอบกลับว่า ใช่ นั่นคือพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่ชัดเจน ซึ่งไมเคิลไม่ได้ทำ ผู้พิพากษากล่าวต่อว่า จำเลยไม่ได้สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ ความเศร้าโศกของเขาเป็นเพียงเพราะเขากำลังจะต้องเผชิญกับการถูกคุมขังเป็นเวลานาน นายกวนช่างน่าเวทนา เพียงเพราะการทะเลาะกันเล็กน้อย ก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม และยังมีอีกประเด็นหนึ่ง คือซูซี่อาจรอดชีวิตได้ แต่ไมเคิลไม่มีความเมตตาเลย หลังจากได้ทรัพย์สินแล้ว เขาก็ทำร้ายเธออย่างโหดร้าย การกระทำที่เลวร้ายแบบนี้ จะได้รับการอภัยง่ายๆได้ยังไง มีผู้พิพากษาบางคนเสนอให้ขยายเวลาจำคุกของไมเคิล แต่ข้อเสนอนี้ถูกศาลปฏิเสธไป แท้จริงแล้ว หากไมเคิลมีความประพฤติดีในเรือนจำ เขาอาจได้รับการปล่อยตัวหลังจากรับโทษเพียง 16 ปี สำหรับผลลัพธ์นี้ทำให้ครอบครัวและเพื่อนของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนรู้สึกคับข้องใจมาก หลินเจียซง ช่างโทรคมนาคมวัย 32 ปี เป็นสามีของซูซี่ที่อยู่ในประเทศจีน ทุกสัปดาห์เขาจะได้รับโทรศัพท์จากซูซี่ เพื่อถามสารทุกข์สุขดิบของเขาและลูกๆ วันที่ 29 ธันวาคม ปี 2001 เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้ยินเสียงของภรรยา ตั้งแต่นั้นมา เขาไม่ได้รับข่าวสารใดๆจากซูซี่เลย จนกระทั่ง 10 เดือนต่อมา ตำรวจสิงคโปร์ติดต่อเขาเพื่อให้มารับร่างของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายอย่างรุนแรง หลังจากการตรวจสอบ DNA เพื่อยืนยันตัวตน เขาจึงได้รู้ว่าเขาและภรรยาได้จากกันตลอดกาลแล้ว ในทำนองเดียวกัน ครอบครัวของนายกวน ก็ถูกตำรวจเรียกให้มารับร่างด้วยเช่นกัน โดยพวกเขาจำนายกวนได้จากรอยสักบนร่างกาย การจากไปของทั้งสองนี้ เป็นการทำลายครอบครัวไปสองครอบครัวหรือมากกว่านั้น แม้คนร้ายจะได้รับโทษตามกฎหมายแล้ว แต่บาดแผลที่เจ็บปวดของครอบครัวผู้เสียชีวิต ก็ต้องใช้เวลาค่อยๆเยียวยาให้ดีขึ้น คดีฆาตกรรมสองศพที่อาคารออชาร์ดทาวเวอร์สถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคดีที่ฉาวโฉ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์ นอกจากนี้ การส่งตัวไมเคิลกลับประเทศสำเร็จ ไม่เพียงเป็นความสำเร็จทางกฎหมายที่สำคัญ แต่ยังเป็นตัวอย่างความสำเร็จในการเจรจาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างรัฐบาลสิงคโปร์กับประเทศที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตอีกด้วย สิ่งนี้เป็นการวางรากฐานสำหรับการลงโทษคนร้าย ที่หลบหนีออกนอกประเทศให้ทันท่วงทีในอนาคต เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงคดีเหล่านี้ การที่ไมเคิลทำร้ายหน่ายกวนในครั้งแรก อาจอธิบายได้ว่าเป็นการควบคุมตัวเองไม่ได้ เนื่องจากอาการมึนเมา แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ หลังจากที่เขาสร่างเมาแล้ว เขาไม่เพียงไม่สำนึกผิด แต่กลับทำร้ายซูซี่อย่างรุนแรงมากขึ้น และข่มขู่ผู้อื่นให้ปกปิดความผิดของเขา ดังนั้นความโหดร้ายของเขาเกิดจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือเป็นด้านมืดที่อยู่ลึกๆภายในจิตใจของเขากันแน่ พฤติกรรมของไมเคิลหลังจากที่เขาสร่างเมา เผยให้เห็นถึงด้านที่น่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา แต่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ สาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ท้ายที่สุดแล้วก็เกิดจากการทะเลาะวิวาทเล็กน้อยหลังดื่มเหล้า โดยจะเห็นได้ว่าการกระทำหลังดื่มเหล้าต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าให้แอลกอฮอล์มาควบคุมเรา จนไม่สามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผลได้ และให้ความโกรธทำให้เราขาดสติ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของวันนี้ ถ้าชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ